ตรงนี้ต้องการให้แก้ปัญหาอะไรก่อนเลยเบื้องต้นเลยครับเร่งด่วนเลยเนี่ยถ้าอยากให้เขาแก้อะไรบ้างครับ
จริงๆหนูแพ้หมดแล้วเนาะหนูยอมหมดแล้วซื้อบ้านหนูเถอะค่ะ
อันนี้ก็ไม่มีคนอยู่ใช่ไหมพี่
จริงๆหนูแพ้หมดแล้วเนาะหนูยอมหมดแล้วซื้อบ้านหนูเถอะค่ะ ซื้อบ้านหนูขายบ้านค่ะตามราคาประเมิน
ให้เขาซื้อไปเลยให้เขา
ซื้อไปเลยค่ะตามราคาประเมินขายใครก็ได้ค่ะขายเทศบาลก็ได้ค่ะ
เพราะดูคุณถมขนาดนี้คุณคงแก้ไม่ได้
ใช่ค่ะหนูไม่สามารถแนะนำได้เพราะว่าไม่มีอำนาจสิทธิไม่ได้เป็นคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการระงับการก่อสร้างไม่มีสิทธิเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น
อืม ครับ
เป็นแค่ประชาชนที่มีอะไรก็ยื่นร้องไปแต่ถ้าคิดว่ามันน่ารำคาญมากไม่อยากจะฟังแล้วหนูขายบ้านค่ะทุกคนก็ขายค่ะ
ครับ
มันเริ่มจากการถมดินสูง นะครับ หลายๆบ้านเนี่ยตอนเริ่มแรกที่เขาเริ่มถมมันจะมีปัญหาเรื่องน้ำที่ผุดเข้ามาข้างใต้สำหรับบ้านผมเนี่ยอยู่หลังสุดปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือดินมันสูงมากถึงชายคาบ้าน หนึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัยที่เราไม่รู้เลยว่าวันดีคืนดีเนี่ยมันจะถล่มเมื่อไหร่ อยากให้หน่วยงานรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยตรวจสอบว่าหนึ่งเขาสร้างกำแพงได้ถูกต้องตามแบบแปลนที่ขออนุญาตไว้ไหม สอง จะมีการรับประกันไหมว่าที่ของเรา
อืม
จะไม่เกิดความเสียหายจากกำแพงนี้
ครับ
ถ้ามันเกิดการถล่มขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
ครับเขา
ใจจริงเลยคืออยากให้เขาเอาดินออก
อืม
เอากำแพงออก
ครับ
อันเนี้ย คือผมเป็นตัวแทนหลายๆบ้านเลยก็ได้เพราะว่า มีบางท่านที่มีธุระไม่ได้มาเนี่ยครับ เขาก็บอกว่าผมอะ นอนไม่ค่อยหลับหรอก นอนมานั่งนอนผวาอยู่ทุกคืนอะ
เพราะว่าต้องกลัวเรื่องเนี้ย
กลัวเรื่องมันจะถล่มไหม
อืม
มันจะพังใส่บ้านไหม
อืม
นะครับ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเจ้าของที่ดินเขาบอกว่าเขาทำถูกต้องตามกฎหมายเขามีหนังสืออนุญาตจาก ตัวเทศบาลให้ถมที่ได้ให้สร้างกำแพงได้มีแบบแปลนมีเอกสาร ยืนยัน
เรื่องนี้ ก็ได้ไปถึงทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดโดยมีท่านพงศธรสิริสาครท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานนะครับท่านก็มีหนังสือเพิ่งมีหนังสือไปถึงอำเภอในการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับไปประชุมพรุ่งนี้นะครับวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 เวลา 10 โมงเช้าที่ศาลากลางจังหวัดนะครับมันประจวบเหมาะกับข่าวออกก่อนนะครับแต่หนังสือตัวนี้ก็ออกมาประดังพร้อมกันนะครับแล้ววันที่ 5 พฤศจิกายน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพงศธรกับคณะกรรมการจะลงมาในพื้นที่นี้จริง เพื่อหาทางช่วยเหลือตามข้อกฎหมายว่าเราจะดำเนินการกันยังไงทั้งผู้เดือดร้อนทั้ง8รายตรงบริเวณนี้
เรื่องการต่อใบอนุญาตในการประกอบกิจการนะครับ ตอนนี้ เจ้าของที่เนี่ยได้มาขอ ต่อใบอนุญาตแต่เราได้ระงับใบอนุญาตไว้ก่อน เพราะมันมีเรื่องการร้องเรียนอยู่นะครับ ซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้การขอใบอนุญาตเนี่ยเราระงับการก่อสร้างเขาไว้อยู่ นะครับ ให้ทางกองช่างเรานะครับ เข้ามาตรวจสอบนะครับ ว่ามีเขาได้ละเมิดได้มีการก่อสร้างเพิ่มเติมจากที่ เราได้ระงับเอาไว้หรือเปล่านะครับ
สั่งระงับไปนานหรือยังคะ
ระงับไปไม่น่าจะต่ำกว่า 4-5 เดือนนะ